กินหม้อนั้น
เนาะ
สวัสดีครับ
300
วันนี้เฮามาปะ
300 ถึงนะ
น่า หันมาละ
เป็นประจ๋ำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำ ติดตามกั๋นไป
ใส่หมด
ม่วนอกม่วนใจ๋
ใส่ ใส่
บ่ได้ก็อย่า
ได้ ได้ ได้
ครับ
รีวิว คนใต้รีวิวแหละ
ครับ
ร่อยเนาะ ไม่เคยกินเลย
ครับ
ร่อยอย่างแรง
สวัสดีครับ มาแล้วครับ วันนี้ชุดใหญ่
เออ
เอาเทใส่ถาดนี่นะ ควายตกปุ่นนะครับ กล่องละ 1,000 บาท โอ้โห สุดคุ้ม ได้กันสดๆ ใหม่ๆ ครับ อ๋อ
กินหม้อนั้นเนาะ
เนาะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวน่าจะถามมาเรียน มาเรียนอะไร
กินมันใหม่
ทำอย่างหาร หารแต่ทำหาร
หารสาม
เออ มันหนักแม่
เออ
มันหนัก ป้าโธ่
โอ้ ซี่โครงย่าง
เออ โอ้ ไปนักไปนักเอาเหรอ
พันเดียว
พัน โอ้
เออ ซี่โครงเก็บไว้หน่อย จะเอาไปย่าง
ควายน้อยมันซ้ำ
เอ้า ควายน้อย ควายน้อยต๋ายเฒ่า
ควายน้อย ควายราคาหมื่นเดียวอะ
เออ วันนั้นเป็นนักแอว
เออ ห้องแอร์ก็มี
เปลี่ยนมาหั้นสองคน
เครื่องในซี่โครงแยกไว้ก่อน
บ้านมึงอะ เปลี่ยนมันยิง
จริง
เออ สองคน
คนกรุงเทพฯ เหมือนกัน
คนกรุงเทพฯ
อันนี้ตั้งสามปุ่น
เออ
สองปุ่นนี่กินบ่หมดแน่
น่า กินหมด นักไปนักเหงา
นักเกิน
8 กิโลนะเขาว่า
ปาดโธ่
เนี่ยแบบคนเกิมเกิมไปเนาะ
คุ้ม จิ้นลาบจิ้นซ่าเล่าให้หน่อยกะ
เนี่ย เอามาถึงบ้านนะ คนมา
เราจะ
ยังไปนอนน่ะ
อีก
เจ๊เจ๊ก็ปานไหนเนี่ย หม้อเหมาะ
โอ้ นั่นซื้อจิ้นมา 200 แต่ว่าน้อยเดียวอะ
เอ้ย เหม็นเหีย จิ้นเขาจิ้นเมิน
เออ นี่ นี่ สดๆ เลยนี่ จิ้นดึก
จะได้หา
อันนี้เขาข้าวมันนี่
เอามาเนี่ย
ควายราคา
ของ 300 พอจะ
คน 300 ถึงนะ
น่า หันมาล่ะ
350
เนี่ย
ครับ
กิน กินยา
สีออมไว้
ยาวอยู่
ยาวอยู่บ่
เครื่องในเนี่ยมันใส่ลาบ
คือว่า ที่นี่ก็ตึงใครนี่นะ
ก็
ไหวแล้วค่ะ
เขาตกจะได้กี่กองกันน่ะ
ฮะ
10 กองครับปุ้น
10 กองว่ะ หมื่นกันเนาะ นี่มาว่าเป็นเขาเอาไปข้างหลัง มันจะล้ำนี่เหนียว มันเหนียว ย่างไว้หน่อยสิหนึ่ง ย่างไว้หนึ่ง เราก็ได้ อีน้องเขามักปิ้งจิ๊นควายก่อน อีน้องเขากินจิ๊นควายก่อน <laughs> มันมักปิ้งจิ๊นควายลำเลย จิ๊นหมูกันนะ เจ้าว่านะ
โอ้ อันนี้มันใส่ถ้วยนี่
ใส่ถ้วย
เอาไว้ใส่ซ่า
เออ
เออ อันน่ะ เอา
ผ่านมา เออ
เออ
นี่นะ
เออ
นั่น อันนั้น นั่น นั่น นั่น
อันนั้นแบบ เออ นะ ใส่นี่ฮะ
เออ นั่น
เออ นั่น
มันจะไปแกง
ตอนแดงนี่มันลูกจิ๊นนะ
ก็แล้วก็
เอา
นี่ยังเหรอเนาะ
ใช่ไง อ่ะ
ใส่มันหมดเลย เอาใส่หมดเลย
เนาะ
กี่กิโลอะ ขจังแต่ว่าปี
จังมันเยอะ จังไม่ทันหรอก
ที่ไหน
นี่ไว้
มีนะ
มี
<laughs> คนเอาไปขายทุเรียนแล้ว <laughs> ต่าง
ป้ายังกินใหม่
ติด
เดี๋ยวไปซื้ออีนั่น
ใส่แกงอ่อมตะวานะครับ วันนี้ซ้ำกำ <laughs> ว่าจิ๊นมันพอถาดอ่ะ เออ วันนี้จิ๊นใหม่ เด้งดึง เด้งดึงเลยจิ๊นวันนี้ ครับ ส่วนเฮาบุญเฮาจะเก็บบรรยากาศในการซ่าจิ๊น รอไอ้ทรงมันมาก่อน รอเขยมาก่อน ซี่โครง ซี่โครงนี่ก็ย่างให้หน่อย หยกไปนี่แหละ
กินให้ยันนี่ก่อน
น่ะ เขียงมัน
ซี่โครงย่าง พริกแกงอ่อมก็สูตรเดิมนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้จิ๊นสดกว่าเดิม
คือมีแล้วแผลคืออะไรวะ กินแล้วเหรอ
ทำกันนะ
เอามันก่อน
นี่จะต้มจิ๊นไปเลยนะครับ พริกบ่าคั่วเนาะนี่เนาะ อ๋อ พริกบ่าคั่วเขาจะใส่ไปเลยนะครับ ตำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สูตรใหม่ อ๋อ ระวังกั๋วบ่ขม เพี้ยหัวดี เพี้ยดีแต๊ๆ ฮะ เออ หวยก็บ่ถูก
ใส่พริกก่อน พริกก่อน
นี่มีหลากหลายเมนูครับ แก๋งหน่อ ลาบจิ๊น จิ๊นควายนะครับ นี่อย่างนะ ฮ้อนนะ กำลังคลุกหมูไปละ
นี่นะ นั่นไปกัน
แก๋งหน่อนะครับ
เห็ดก็มีหั่นน่ะ
เห็ดนี่มีนี่ละ เห็ดขม
เอาใส่หยังบ่นะ
เออ สั่ง
มาตั้งเตาเหรอ
ของเราซื้อปลามา ปลาหลิมมาเนี่ย มีปลาหลิม
เขียม
ปลาดุก กระหนมแดงปลาหลิม
เฮ้ย เตรียมเสบียงละ <laughs> เอามาเป็นแพ็คๆ เลยนะครับ แลงนี่ รู้สึกฝนจะตกเหมือนกันนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แข็งทับกันเนาะ เย็นเจี๊ยบ เขย
หมูเก่าอย่า
เขยเฮาจะซ่าแล้วครับ นี่ครับ นี่ที่เห็นเสื้อขาวแนะนำตัวหน่อยครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำ ชื่อหนุ่ยครับ
อ๋อ ชื่อพี่หนุ่ย
จังหวัดบึงกาฬ
อ๋อ บึงกาฬ
มาเที่ยว
ครับ ใน FC บึงกาฬก็เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> วันนี้จะได้จิมซ่าฝีมือทางเหนือแล้วนะครับ <laughs> มาอีกแล้วครับฝนนะครับ ยามแลง ปลาข้าวก็ยังบ่ออกเตื้อนะครับ น้ำขึ้นแต๊ อีก่า เอาจิ๊นซ่า เอาจิ๊นเอ็นหื้อกั๋นซ่าไปท่าหยัง <laughs> เออ นวลว่าเอาแป๋งจิ๊นส้มว่ะ <laughs> เอากะเอ็น เออ เอากะเอ็นเขาซ่านี่เนาะ เคยเอามันท่าเนาะ เอาใส่เอาจิ๊นงามๆ ครับ เออ นั่นเหลือนั่นเป็นจะเอา อ๋อ เอารองเท้าเก็บไว้ข้างในเลยครับ สวยว่ะ จุจังเลยเหรอ <laughs> นี่ใหม่ๆ เออ <laughs> หวานยอดเนาะ เอาลองนะครับ ลองดู จุ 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 เออ อ่ะ เอา เออ เออ โอ้ ของแท้ มันต้องแท้ ต้องเหล้าขาวเนาะ เนาะ นี่สิคือ เอ็งเอาหมดลงใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ น้ำนัวครับ ใส่เลือด ใส่เพี้ยครับ เอานี่เอาต้มเอาน้ำหืนมันออกก่อนครับ ต้องเปลี่ยนน้ำแหมน้ำ บอกเนื้อดีๆ เอาขี้มาใส่เนี่ยเหรอครับ ขี้เพี้ย จิ้มสีสดมาครับ จิ้มน้ำเพี้ย สดๆ เนาะ เยี่ยม ไอ้โตยมาแล้วครับ แต่ว่าน้าวันเขาก็มักตับอยู่ เอาไปหมด แบ่งกั๋น <laughs> นึกว่าเขาจะมักตับ โอ้ย ช่วยกระสาจุ <laughs> แบ่งกั๋นสามปุ่น แบ่งกั๋นเต้าๆ กั๋น แล้วเขาจะเดือดร้อน <laughs> อ๋อ นี่ชุดจุ ชุดนี้เด็ดแน่ครับ ผ้าขี้ริ้ว มีตับ มีเนื้อนะครับเนาะ มีจิ๊น คะน้าครับ พริกครับ ตุ๋นด้วยเพี้ยขมๆ นะครับ พริกแจ่วนะ มาลองกั๋นผ่อ เฮาบ่มีเหล้าขาว ขอเป๋นเก๊กฮวยเย็นๆ แล้วกั๋น ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ ตึงเผ็ด ตึงขม ตึงหวาน อยู่นี่หมดอะ ยอด เดี๋ยวหื้อหนุ่มบึงกาฬจิ้มมาก่อน เดี๋ยวขอบินกระป๋องครับ นะ เอาใส่อันนี้หน่อย จะฆ่าเชื้อหน่อย
เอาใส่ฆ่าเชื้อหน่อย
ก็ได้ ไม่มีเหล้าขาว ครับ ครับ แซ่บเนาะ หวาน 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 แล้วกิ๋นไปกิ๋นมามันได้ซ่าอีกอะ จากกิ๋นตี้สดมันลำหวาน มันก็อย่างนั้นครับ ย่างครับ นี่ ติด ก็ย่างไปนะครับ แก๋งอ่อมเฮาก็เหมาะขนาด ต้องเติมน้ำหน่อยนะครับ น้ำกว่าจะแห้งลงไป เคยบอกสูตรเด็ดว่าต้มเปื่อย <laughs> เปื่อยเร็วขนาดว่า <laughs> แก๋งอ่อมนะครับ ต้องมีพาราใส่สัก 2 เม็ด ทุบๆ เอา
สูตรยาพาราของเรา
ครับ อยู่เนี่ย ผมเนี่ยอยู่สิงคโปร์ หมูร้านใหญ่ๆ เขาที่ละ เนื้องัวไปเท่าๆ เปื่อยๆ น่ะ
เปื่อยไว้แหละ
ครับ เหนียวๆ เนี่ย
ไม่รู้ได้มาละ ต้มขม <laughs> แม่ครัว แก๋งอ่อมไม่เตอะเนาะ
เออ หมดก็ละ
แล้วก็นั่งกินข้าวหลังบ้านนะครับ มีซุปปะ แก๋งหน่อ แก๋งอ่อม ซ่าจิ๊น
มีไปแก้ยังนะ ต้มอีกอ่ะ ต้มใส่ถังเนี่ย จะเป็นยัง
อ๋อ ค่ะ แก้วยาวอ่ะหนู
กุ๊ก
นู่นน่ะ แก้วยาว
ทำการ
ที่คว่ำไว้อะ
ซ่าจิ๊นแล้วครับ ตอนนี้ คนทางภาคใต้เปิ้นว่าจะใด ซ่าจิ๊น รู้จักก่อครับ
ซ่าจิ๊นว่าอะไร พัทลุง พัทลุง ฮะ พัทลุง พัทลุงว่าไง
ซ่าจิ๊น
ซ่าจิ๊นคืออะไรอ่ะ ไม่รู้
ก้อย
ซ่าเนื้อ ก้อยอะเหรอ อ๋อ อร่อยค่ะ
อ๋อ
อร่อย ร่อย ร่อย ร่อย
ร่อย
อร่อย นี่นะ นี่นะ
ร่อยอยู่ ร่อยอยู่
เออ ครับ ใส่นักน้ำนักนั่นน่ะ
นี่ของเรานี่นะ เออ ของผมนี่ไหน
ชนแก้วค่ะ ชนแก้วค่ะ ชนแก้ว
ครับ
ชน
ครับผม
แซ่บ แซ่บ
สวัสดีครับ
กับห้องครัว
เออ พริกเต็มใจเลย
ไว้นี่ไม่เป็นไรหรอก อันนี้
เอาแกง อันนี้เห็นถ้วยบ่
ไว้ไม่กล้าอะ เมื่อกี้บอกหญิงว่ายังไงนะ
เอา เอา เอาอยู่
กินเหล้ากินเบียร์บ่ต้องห่วงครับ เพราะยาพาราเฮาดักไว้ละ ใส่แก๋งอ่อมไปเรียบร้อยละ 2 เม็ด สบายใจ ตื่นมาโล่งโซ่ เคยบอก
มีคำว่าเจ็บหัว
มี มีละ
ใส่จะได้แว้นรอบสอง ยาดักไว้แล้ว
เออ กินยาดักไว้แล้ว
โทษนะคะ
เอาละ แต่มีคนละ ปากอะไอ้ เออ แจ้งถูกประเภทเนาะ
ตำมาแค่ตำข้าวโพดเลยนะ
ครับ
ใส่มาเลย
ใส่หมดละ
ใส่พริกลาบเหรอครับ
เครื่องในใส่หมดเลย
เป็นอย่างนั้นน่ะ
เอาเนี่ย อีฟ้าไม่ใช่ อย่ามองกล้องไปนะ
มาไป
ไอ้เจี๊ยบ
เคยบอกได้หมด ขาดขมนะครับ
ใส่ดี เขียวๆ
มีก้าบ่บ้านบ่
หมอกหล่นนี่
อร่อย ภาษาอีสานว่า
เป็นไงครับ รสชาติ ซ่าจิ๊น ซ่า
แซ่บบ่ แซ่บครับ แซ่บ
ยกมืออย่างนี้ด้วย
ครับ พี่หญิงอีกที อีกทีครับ ขอชิมให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ ครับ ได้ค่ะ ได้ ได้ ได้
ครับ
รีวิว คนใต้รีวิว
ครับ
หรอยเนาะ ไม่เคยกินเลย
ครับ
หรอยอย่างแรก หรอย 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 ครั้งแรกในชีวิต
ครับ อ๋อ
เปิดตัวแล้วเปิดมากินซุป กินซุป เอาหมดเลยว่า
ครั้งแรกในชีวิตนะ
ครั้งแรกในชีวิตที่กินซ่าจิ๊นทางเหนือ
ต้องหลงดอยใช่ไหม
ครับ
วันนี้ไม่ต้องหลงดอยอะ ว่าแล้วไง ก็ไม่ต้องหลงดอย
ตอนนี้ให้พี่หญิงชิมกับก้อยซ่าจิ๊น สามารถส่งนบแล้วครับ พี่เบียร์
มาแล้ว อาจจะมาจ๊า แต่ว่ามันภารกิจหนัก
แต่ก็ยังมา
สุดยอด ไปวังเขียวมา ไปวังเขียวมา
แต่ว่าได้ปลาค่าวตั๋วอะ
ได้ปลาค่าวหนึ่งตั๋ว
นั่นก็ยังไง
ตั๋วน้อย มันตั๋วน้อย ตั๋วน้อย
มันใหญ่แบบมาสองสาม
ครับ เดี๋ยวนี้วันพูกนี่ใหญ่แน่นอน
ใหญ่จ้องเนอะ
กวาดเรียบแล้วเว้ย เพราะว่าเดี๋ยว ครับ
จุอยู่ให้เนอะ
ครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บอกหื้อปู่หลวงลาแล้วอะ
ไปได้สั่งเลยเนาะ
ครับ ลายกบปุ้นกับเจ้าเปิ้นได้สามตั๋ว โทรหาบ่ติดเลย
ข้าวอะ
มันบ่าเดี่ยวนี้มันคนเปิ้นสั่งนัก
เพียงเนาะ โชคดีเด้อ
แม่ครัว เอ้ย
ไปไหน ไปแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านครับ
แล้วตัวจะไปไหน
ก็เข้าไปบ้าน รถหื้อน้องมาส่งอย่าง ครับ มาเอาซาเล้งด้วย
เดี๋ยวสักกำวงนี่ก็เลิกลานะครับ ไว้ปิดแมสแหม
เดี๋ยวปิดแมส เดี๋ยว
ก่อนปิ๊กบ้านก่อนนะ คาราโอเกะ
เต็มที่ เดี๋ยวจ้างนักร้องมา ขอเอา เออ ฮะ หน่อยตึกร้องเพลง
ฮะ มันพวก นั่นแหละ พวกแม่แรงอะพวก
พวกแม่แรง พวกแม่แรง
เออ
มันพวกแม่แรงอะ
เออ พี่สาวจะกลับละ อ๋อ มาติด
อัน
มันคือจะกลับไง
อ๋อ ครับ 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 ได้เลย เดี๋ยวจะได้เคลียร์งานให้เรียบร้อย
<laughs> เคลียร์งานเหรอวะ งานนักแต๊ เออ ทุ่ม
ก่อนทุ่มอ่ะ
เดี๋ยวมาแยกกับแก้มกันนี่เนาะ โอเคนะครับ วันนี้ถึงแบบมีกับเมนูเยอะแยะมากมาย ก็ยินดีต้อนรับพี่หญิงด้วยนะครับ ครับ ครับ นั่นก็อ้าย อ้ายเหรอ ไอ้
หนุ่ยครับ
ไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ยนะครับ อันนี้เปิ้นมาจากหนองบัวลำภูเนาะ
บึงกาฬ
อ๋อ บึงกาฬ สุมาเต๊อะ เนี่ย ใส่ยาฆ่าเชื้อไปมันลืม นี่จาก
มาจากไหน พี่มาจากไหน พี่บ่าวมาจากไหนครับ
ทักทายกล้อง
พี่บ่าว พี่บ่าวมาจากไหนครับ
ผมเป็นคนขี้อายครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวขอคุยมุกกัน
ฮะ ไวน์หมดไปสองสามแก้ว มันได้กึ๊ดบ่ออกแล้ว โอเคครับ วันนี้ปี้หญิงนะครับ ปี้สาวนะครับ แล้วก็มาร่วมแจมกั๋นหลังบ้าน เดี๋ยวก็คงจะพักผ่อนกั๋นแล้วนะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายเมนูนะครับเนาะ จะได้ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยววันพูกขอเก็บบรรยากาศแหมรอบนะครับเด้อ นะครับ ก่อนปิ๊กเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกั๋นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับ